สำบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮาก็สิมาอั่นให้อั่นน้องอีพรพี่น้อง
อืม
หลังจากที่ซ้อมพรมาสี่หามื้อเนาะว่าเพิ่นสิเป็น
ก่อนคนเดียวยังได้
สิมาเป็นสิเป็นฮอดไซยายเงิงเป็นคนหนังส้มพี่น้อง
อืม อืม
สิว่าเปิดเพลงบ่เพลงก็คือสิบ่ติดลิขสิทธิ์ดอกเนาะเบิ่ง
เพลงลำตังหวาย
เออเบิ่งอันเริ่มใหม่เด้อ
เริ่มใหม่
เออเอาเออ
อืมสบายดีพี่น้องมาเบิ่ง
เกียมไว้วันที่ยี่สิบสามพี่น้อง
ลูกชายพ่อนเด้อ อืม
แสดงความสามารถเด้พี่น้องเอ้ยหลายคนอยู่น้องๆนักเรียนกัน
อืม
เฮาน่ะอยากให้น้องอีได้พรน้ำหมู่เน้นได้คู่ว่าสั่นแบบบอกเล่าให้เราฝากให้เราสอนนะเป็นบ่เป็นก็เลย
น่ะน่ะ
อืมงามๆลูกมาไล่เด้อพี่น้องมาไล่ให้น้องอีก็ได้เด้อพี่น้องมือพร
เออ
นี่มาไล่ก็ถือว่าซอยกันเลี้ยงพี่น้องเอ้ย
อันเฮ็ดลูกความมันยวกน่ะ
ถือว่าซอยกันเลี้ยง
อืม
ก็หยอกซื้อพี่น้องเอ้ยดีใจแต่เห็นมันผ่อนได้
น่ะหมอก็มีหลายบท
อุ้ย เขาลืมเลยท้ายที่สองอันนี้
เออเอาเอามา
เอออืม
โอ้ยพ่อมันมาอูดยังมันไฟไหม้เฮือน
นี่ท่าที่สองอันนี้
เจ้าไหนก็เบิดเดี๋ยวลูกโอ้นาพรโลด
อืม
อืม
เยอะเลยเยอะไปเลย
อืมเยอะโลด
อืมอืมเอออืม
อืม
น่ะหมอเฮ็ดเป็นได้มือหมอก็อืมเกี่ยวแล้วเกี่ยวคืน
อืมอืม
อืมอืม
พ่อใหญ่พามกับเผาเฮือนเพราะพ่อใหญ่พาม
เอาเพื่อนแล้วก็ไปเบิ่งโทรทัศน์
เนี่ยมันคือข่อยไปโซ่ใช่บ่
อืม
เออหมอพัง
ลูกมันจะได้กินหมูกระทะอะไรได้นี่เนาะ
อืม
กูได้เสียเงินซื้อหมูกระทะมันกินละลิได้ดิมันเป็นละดิ
อืม
เขากินเบิดเลย
เออ
เออ
เออเออเออ
เออ
อืม
น่ะหมอพังเข้าใจล่ะ เขาจะเอาเพลงตัวนี้แล้วบัดพอดน่ะ
อืมเพลงตัวนี้แล้วทำเด็กหน่อยชิน
คู่แหละ
อืม
ชินกับเพลงนี่แหละคู่กับเพลงนะ
อืม
พ่อนลูกเออ อืม เออ เออ มีแต่ใกล้สิฮอดแล้วพอพาไปตัดผมเนี่ยเด้อ
อืม
ตัดผมงามๆแล้ว
นี่ศิลาแหละฟังเด้อ อ่าเออจบแล้ว
จบแล้วบ่ เอาอีกบ่
เอาอีก
ห่วย
หัว หมอพ่วมปวด
เอาเตรียมขึ้นแล้วนี่ เออ
โหลดเวียนก็ได้แล้วนะ
อืม เออเออดำสิโหลดดอก
อืม
พอกับทั้งหนังเบิ่งทั้งตดทั้งขี่เสียงปวดปวดเด้อ เออเพลงขึ้นแล้วก็พอน
เพื่อเราล่มเนาะ
เอออันนี้
เอาล่มฟังเลยกิ้ว
บัดข้าวล่ำโพจัง
บักคาร่ำจังพอนลูก
หมอจะ หมอยังผัก
เพลงคุณไหน
เออเพลงขึ้นบัดเสียงเสียงคนขึ้นจังพอน
บัดคนล่ำ จังพอด
เออนี่
นั่น เออ
มันสอบจากมือไว้สี่มือวะสี่หามือ
พ่อนเถิงแหละ
อืมสี่หามื้อแล้วเฮ้ย
อืมสี่หามืออยากพอถิดเลยเด้
อืม
ถ้ากับพ่อนกับคู่ใหม่มา
อืม
ตะกี้ยังบ่ได้พ่อนนั่น
อืม
เออ
อืม
แล้วนี่นั่นแหละมึงอ่ะ
เออขากแต่
ยับเขยติ เออ คือบ่โยนำแน่เออ
อืม เออ ก็นี่นั่นแหละเออ
เอาขักตอนมันยั่วกัน
อืม เออ
<laughs> ได้จังหวะดีนะตอนยั่วนี่
อืม
เออ
แนวนี่แหละ
ยายเงื้องปจิบบืนขมวนเฉพาะหวานนี่ขมวนลูกชายพ่อน่
บ อยู่เฮือนให้จุโตเมื่อ
เมื่อกับเมื่อเลยสิอันออกมาซ่อนนะดอกก็อีพ่อแล้วแล้วออกมา
พ่อน
อืม
อืม
เออ
ก่อนดีๆลูกเออ งาม
ห้องมากระใจเพลงเยอะเฮ้ย มันกระใจตามเยอะเลย
ๆเออ แอวอ่อนๆนำ เออแอวอ่อนๆนำแห่งดี เพลงกับเพลงทั้งบ้านมันผมคำม่วนตังวาย
อืม เพลงแข้งขมวน
อืม เอออะไรนะมือกระจ่างอ๋ออะไรนะ อืม น่าจะไปตี้จนมือชดจกตาซะเลย สำนี่ก็ถือว่าผู้กลัวนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้ถือว่าได้แล้วนี่
อืม
อืม พ่อนให้คู่เบิ่งเด้อให้คู่เห็นคู่จังเอาเขาเอาพ่อนลูกพ่อนจบเพลงอีกจังยา
เออน้องอยาก
พอแล้วจบเพลงอีกเลย
พอแล้วเด็กเลยลูกเออ
เอาพ่อนมันจบเออเอายอดในแห้งตี้หยงหยง
เออ เออ
เออ
เออ
ฮะหาที่ได้มัน หาที่หนึ่งเหรอ
จากเด้
อืม
ที่หนึ่ง
อืม อันนี้เออมันจีร่าล่ะ
ตึงคักหวายเนาะ เออ
เออ
เออ เออเออเออ
เออเอาจากนี้โลดก็ได้เออ เออหยวกแห้งๆเออ
เออ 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 เออ
เออโอ้เก่งเก่งจบ
จบ
เออจบจบตบมือให้เออตบมือให้
พอแล้ว เออตบมือตบมือเก่งเก่งมือบุญแล้วมันได้นะนี่เด้อ
ตบมือให้ เออ เออ บ่ต้องอายไผดอกบ่ห้ามใส่โลด
อืม
ไผอยากเบิ่งไผอยากครัวไผอยากหยังก็ตามใส่ให้เออให้พี่น้องเบิ่ง
เออ
อืม
พี่น้องก็บ้าโทน้องอีเก่งแท้
อืม เออ